สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ของวันที่ 22 นะครับ วันพฤหัสบดีนะครับ วันนี้นะสีส้มสีส้มนำโชคให้ทุกท่านนะครับลาวสตาร์ของวันที่ 22 เดือนมิถุนายน 2566 นะครับ สำหรับลาวสตาร์นี้ก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับ จะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับ ออกเวลาบ่าย 3:45 นะครับตั้งเวลาไว้เลยนะครับ 3:45 นะ ก็มาเปิดดูได้เลยนะครับ วิธีเปิดดูก็ ไม่มีอะไรมาก พิมพ์เข้าไปใน YouTube นะครับ พิมพ์เข้าว่าผลลาวสตาร์เนี่ยพิมพ์เข้าไปในนั้น ตรงที่ว่าแว่นขยายเห็นไหมแว่นขยายเล็กๆอยู่หัวมุมข้างบน ของช่อง YouTube อ่ะ กดเข้าไปตรงแว่นขยายแล้วก็พิมพ์คำว่าผล ลาวสตาร์วันนี้อะไรก็ได้ไปแล้วก็กดค้นหามันก็จะขึ้นมาเองแหละแล้วเราค่อยมากดหาอีกทีก็จะทราบผลของลาวสตาร์นะครับ ผลของลาวสตาร์นี่จะออกทุกๆวันเวลาบ่าย 3:45 ราวๆนี้แหละ 45 หรือ 50 นี่แหละประมาณนี้นะครับ50 60 ประมาณนี้คงไม่ถึง ยาวกว่านั้นหรอกประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามนะที่เข้ามาใหม่นะ ใครที่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ คนที่กดติดตามแล้วก็กดถูกใจนะครับหรือไม่ก็กดส่งสติกเกอร์อะไรมาสักอย่างก็ได้นะครับ วิจารณ์ก็ได้นะครับวิจารณ์นะเปิดกว้างนะครับวิจารณ์ว่าเสียงดังเบาจังเลย หน้า VIP แดงจังเลย <laughs> วิจารณ์มาได้นะครับทุกอย่างก็จะปรับปรุงหมดนะครับภายใน10 ปีนี้ให้ดีทุกอย่างเลยประมาณนี้ว่างั้นเถอะ หมายถึงว่าเลขแม่นด้วยนะไม่ใช่ว่าดีทุกอย่างยกเว้นเลขไม่เข้าเลยก็จบเลยล่ะประมาณนี้นะครับ ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ เราชมแล้วใช่ไหมเรานั่นแล้วใช่ไหม เราก็มาชมได้เลยคราวนี้ <coughs> capture หน้าจอไว้นะครับถ่ายภาพหน้าจอไว้เลย เนี่ยถ่ายภาพอย่างนี้เลยถ่ายชื่อ อันนี้ถ่ายภาพหน้าจออย่างนี้เลยนะครับ เด่น 7 8นะครับเน้นที่7นะเน้นที่7รอง8นะครับอันนี้สายรูดนะครับ <coughs> ไม่ใช่สายเจาะนะ เน้นที่7ก็7ตรงนี้นะครับส่วน8คือตัวรองนะครับประมาณนี้นะครับ ส่วนตัววินก็ตรงนี้นะครับชุดวิน มือใหม่ที่เข้ามาใหม่คงไม่รู้จักหรอกชุดวินประมาณนี้ค่อยๆศึกษาดูเอานะครับ รูด7นะครับหรือ8ก็ได้นะครับเด่นที่สุดก็คือ7ลองกันเถอะนะ รูด7เด่นสุด ลอง8นะครับประมาณนี้ส่วน9เนี่ยก็เอาไปพิจารณาดูนะไม่ใช่ว่าไม่มองนะมองมั่งก็แล้วกันส่วนตัวรองนั่นแหละชอบมาประมาณนี้นะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับลาวสตาร์ออกทุกๆวันตามนี้นะครับ เข้าทุกๆวันด้วย นี่นะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆเฮงๆนะที่สำคัญก็คือไม่เจ็บไม่จนนะมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับวันนี้ก็มีเท่านี้ครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงครับสวัสดีครับ